อุ๊ย
โอ้อีกแล้วเหรอเนี่ยคุณจับฉันได้แล้ว
โอ้โนเดี๋ยวนะเราต้องโทรตรวจสอบนิดนึงนะคะโอ้ย เนี่ยรูปลักษณ์ก็ไม่ถูกต้องเนี่ยแล้วใบหมดอายุก็ยังไม่หมดเนาะใช่ไหมแต่ว่ารูปลักษณ์คุณไม่ถูกต้องค่ะไปค่ะไปที่ชอบที่ชอบนะคะไปเลย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะทำไมคนจริงๆคนนี้เขาไม่มีหมวกไม่ใช่หรอ เอ๊ะเดี๋ยวจอห์นเบคอนเขาไม่มีหมวกไม่ใช่หรอ เดี๋ยวนะ โหไม่เนียนค่ะรูปลักษณ์ก็ดูแล้วผิดพลาดแล้วนะคะโอ้โหอะไรเนี่ย สำหรับคนที่อยากจะดูคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะและอย่าลืมกดกระดิ่งจริงๆเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยวันนี้ไปดูคลิปนี้เลยจ้าดีครับทุกเลยนะและมีช่องเด็กคิดปาร์ตี้ในเวอร์ ซึ่งวันนี้ก็เราจะมาใน map That Not My Roblox เซียนเหมือนเดิมนะทุกคนซึ่งเป็น map ที่ดังและดังและทึ่งมากซึ่งเป็นเกมในชีวิตจริงแล้วนะทุกคนรอบนี้เราก็เล่นเป็น อี พี ที่สามหรือสี่เนี่ยนี่แหละเนาะโอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเดี๋ยวน้องเรนโบว์จะมาเอิมตรวจสอบก่อนนะคะโอเคไหน ดูบัตรประชาชนหน่อยดิห้าหนึ่งแปดเก้าเจ็ดแปดอ่าห้าสองสี่ เอ๊ะบัตรหมดอายุยังไม่หมดนะคะ อยู่ห้องสองศูนย์สี่เนาะ อ่า เหมือนจะถูกต้องสัตว์ด้วยเป็น คนขายเนื้อสัตว์การปรากฏตัวจะเป็นการมีผมเบคอนแล้วก็ยิ้มใส่เสื้อแจ็คเก็ตสีดำแล้วก็เสื้อสีฟ้า คุณมีฤทธิ์ในวันนี้ไหมอ่ะมีนะทุกคนวันนี้มีฤทธิ์ในวันนี้นะคะ คุณจอห์นเบคอน โอเคเดี๋ยวเราจะโทรหาเขาโทรหาหน่อยนะว่ามีใครอยู่บ้านหรือเปล่าอ่า มาดูกันนะว่าจะมีใครอยู่บ้านไหม
สวัสดีเจนเบคอนกำลังพูดอยู่ค่ะ ตอนนี้จอห์นเบคอนยังไม่มานะคะ เขากลับมาแล้วเหรอ
โอเคแสดงว่าคุณเข้าไปได้นะคะ อุ้ยลืม checklist ขอโทษนะคะ อุ้ย โอ้ น้องเรนโบว์ โอเค เขาบอกว่าเขา เป็นคนสร้างตึกนี้เนาะ ใช่แล้วฉันเป็นรปภที่ตึกนี้ไม่ฉันฉันเป็นแค่รปภฉันไม่ได้เป็นคนสร้างตึกนี้แล้วมีที่มาที่นี่เพราะว่าทำงานเป็นเกมเมอร์ว้าวตรงธีมสุดๆโอเคก็ถือว่าใช้ได้โอเคมาเดี๋ยวเรามาดูบัตรประชาชนกันก่อนสี่แปดเก้า สี่แปดเก้าสามหนึ่งสาม สี่สองสามหก ถือว่าได้อยู่นะคะ มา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 เราจะมาโทรหาเขาก่อน นะคะว่าเขาจะอยู่บ้านหรือเปล่าเหมือนเขาจะอยู่กับใครบางคนด้วยนะแต่ไม่ได้ซื้อไม่ได้ปรากฏชื่อ
สวัสดีฉันกำลังพูด เรนโบว์ป๊อกกี้ไม่ได้อยู่บ้านนะจ๊ะเขากลับมาแล้วเหรอ
โอเคนั้นไปได้นะคะเดี๋ยวนะมี list ในวันนี้ไหมโอเคมีแล้วก็ ติ๊กให้หมดเลยนะไปเลยค่ะ
ทุกอย่างเรียบร้อยใช่ไหมคะ
โอเคไปไปเลย โอ้โหนี่เราเจอตัวปลอมหรือเปล่าหรือว่าอะไรเนี่ยมันเป็นตัวรปภนะ แล้วคุณคนนี้ไม่มี list ในวันนี้นะคะ ไหนขอดูหน่อย ไม่มี list ในวันนี้ คุณไม่ได้ รายชื่อของวันนี้อ้า คุณจับฉันได้แล้วไม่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 โอ้โห เราเจอผี แล้วเหรอคะนี่ นี่คือกลหนจริงๆนะเออ คุณได้ติดต่อกับหน่วยงาน ซี เอ ที และตอนนี้ฉันกำลังจะ จัดการกับ doppelganger อยู่
เฮ้ยเฮ้ยโปรดอย่าทำฉันเลยไม่อ่ะ
โอ้โหแรงจริงค่ะ โอ้โหแปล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 ทำงานต่อได้ แรงเหมือนกันนะเนี่ยหน่วยงานแคท อ้าไม่มีรายชื่อในวันนี้อีกแล้วอ๋อทำไมวันนี้คน ทำไมวันวันนี้มันเป็นวันเสาร์คนก็ไม่ค่อยจะออกจากบ้านเยอะเนาะ คุณมีชื่อว่าแบสทำไมเลขมันสั้นจังเนี่ย สองศูนย์สองห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์อ่าอยู่สองศูนย์หนึ่ง สองศูนย์ห้าสองศูนย์สองห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ อืมเขาเป็นตำรวจนะคะแล้วเขาก็สวมหมวกเสมอไป ใส่แว่นกันแดด แล้วก็หน้าตรงเนาะสวมหูฟังและเสื้อกันหนาวสีเทานะคะ มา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 ได้เวลาโทรเช็คแล้วศูนย์สองศูนย์หนึ่ง เรามาดูกันดีกว่าว่าเขาจะอยู่บ้านหรือว่าจะมีใครไม่อยู่บ้านเนาะ คุณอาสี่โมงกำลังพูด ตอนนี้แบดเบรกยังไม่ได้อยู่บ้าน เราหวังว่าไม่ให้ใครเข้ามาเลยนะ โอเคเหมือนว่าเอิมคุณแบดเบรกจะไม่อยู่บ้านแล้วก็มีคนตอบรับนะคะเนี่ยโอเคนั้น ทุกอย่างน่าจะสมบูรณ์เนาะโอเคเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน เข้าไปอะมา คุณเพรสตันบิ๊กนะคะหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้าห้าหกเนาะอยู่ห้องสามศูนย์สี่ ไหนอุ๊ยมีเพรสตันบิ๊กกับอดัมบิ๊กมีสองคนเลยใช่ไหมเออจำได้จำได้คลิปที่แล้ว โอเคเหมือนจะถูกต้องนะคะใช่ไหม รหัสรูปลักษณ์อยู่ในรายชื่อวันนี้หรือเปล่าดูหน่อย อุ๊ยไม่ได้อยู่อีกแล้วนะคะเนี่ย อุ๊ย
โอ้อีกแล้วเหรอเนี่ยคุณจับฉันได้แล้ว
โอ้โนเดี๋ยวนะเราต้องโทรตรวจสอบนิดนึงนะคะ ต้องโทรตรวจสอบเดี๋ยวนะนี่คุณกำลังแกล้งหรือเปล่าเนี่ยฉันไม่เชื่อคุณจะต้องโทรตรวจสอบนะคะเนี่ยศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์สามศูนย์สี่ เดี๋ยวนะ เอ่อเราควรจะกดไอ้นี่เลยไหมเดี๋ยวนะเดี๋ยวขอตรวจสอบนิดนึงนะคะ คริสตันบิ๊กกำลังบอดตอนนี้ฉันกับอดัมบิ๊กอยู่บ้านทั้งคู่เราไม่คิดว่าจะให้ใครเข้ามาเลยนะโอ้โนโอเคไปเลยค่ะไปที่ชอบที่ชอบนะคะคุณผี
อย่า ปล่อย
ไป
ฉันปล่อยฉัน
อิสระเถอะ
อย่านะ
ไอ้หน่วยงานซี
ที่มาดิเลยนะ อย่า
โอ้โหแรงมากค่ะ คือคือคือจะแรงเกินไปไหมเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ใช่เกมสำหรับเด็กอย่างเรา โอ้ สวัสดี โอ้ no คุณไม่ได้ วางแผนว่าจะออกไปไหนเลยใช่ไหมเนี่ย อุ้ยรูปลักษณ์ก็ไม่เหมือนเนาะแน่ๆเนี่ยไม่เหมือนหมดเลยติ๊กให้หมดเลยฉันคิดว่ามันไม่มีอะไรผิดปกติลูกรักฉันนะฉันก็แค่ใส่คอนแทคเลนส์แล้วก็ทำฟันสีเขียว ไม่น่าใช่นะคะคุณผีตรวจสอบอีกครั้ง โอ๊ย เนี่ยรูปลักษณ์ก็ไม่ถูกต้องเนี่ยแล้วใบหมดอายุก็ยังไม่หมดเนาะใช่ไหมแต่ว่ารูปลักษณ์คุณไม่ถูกต้องค่ะไปค่ะไปที่ชอบที่ชอบนะคะไปเลย แหมพวก doppelganger นี่คือคือแบบเอาชีวิตรอดจากฉันไม่ได้เลยนะเนี่ย โอเคไปไปไปอย่าอย่าทำฉันไม่โอ้โห รุนแรงนะเนี่ยเอาจริงนะ โอเคมาคนต่อไปเลย มี อยู่ใน list นะคะคุณหกหนึ่งสี่แปดห้าสามศูนย์สามนะอ่า นี่ คือเลขก็น่าจะถูกต้องการประกบตัวก็คือจะสวมหมวกไดโนเสาร์เสมอแล้วก็ยิ้มผมสีดำเสื้อสีเขียวอะไรคืออาชีพชิลเลอร์ธัญพืชอะ เดี๋ยวคิดไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจไหนดูเบอร์หน่อยเบอร์นะก็คือศูนย์สามศูนย์สามไหน ขอตรวจสอบหน่อยสิว่าจะอยู่บ้านหรือเปล่า สวัสดี เซอร์เซอร์อะไรนะ <laughs> เซอร์อะไรมันชื่อว่าอะไรนะโอเคเหมือนว่า เขาเนี่ย จะไม่อยู่บ้านนะคุณมาสเตอร์ไหมอ่ะโอเคปล่อยไม่ได้อุ๊ย เดี๋ยวนะ สวัสดีค่ะทำไมเสียงผู้หญิงแต่มันคือคล้ายๆเหมือนผู้ชายดัดเสียงอ่ะ อุ๊ย พลาดแล้วค่ะคุณผี อะไรคะฉันไม่เห็นผิดพลาดเลยค่ะอย่าได้ค่ะอย่า โอ้โหอะไรเนี่ยผิดพลาดแล้วนะคะคุณคุณผีเขาเป็นผู้หญิงค่ะเขาไม่ใช่ผู้ชายผู้ชายที่ไหนจนผมยาวเหมือนผู้หญิงแล้วแต่งตัวเหมือนผู้หญิงแบบนี้เออ แปลแปลแปลจัดการเลยค่ะคุณเซียทีไปไปไป ง่ายง่าย โอ้วันนี้เราเจอ doppelganger พอเยอะอยู่นะโอเคค่ะคุณผีซ่อนไม่เนียนอีกแล้ว มันดูเร็วเกินไปไหมเนี่ย เร็วมาก มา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  ว้ายอย่าทำฉันนะคุณยังไม่ได้ตัวเลยอ่ะ โอเค รอดแล้ว ฉันนึกว่าฉันจะตายเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะคุณต่อไปเลยค่ะคนนี้ชื่อว่าเอลียาเคออคนที่แล้วไงที่ที่เนี่ย เด็กคิดมีแผนดีๆอ่ะคือเราจะต้องโทรตรวจสอบก่อนว่าเขาอยู่บ้านหรือเปล่าเอาศูนย์สอง มา คนนี้ชื่อว่าคุณเอลียาเค้กคลิปที่แล้วที่ชื่อเป็นอะไรนะบางอย่างเควินเอ็ดวาร์ดกำลังพูดเอลียาสเก็ตไม่ได้อยู่บ้านนั่นไงเอออีกแล้ว โอเคไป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  เข้าไปเข้าไปฉันจะปล่อยให้หมดเลยอุ๊ยทำไมเบคอนคนนี้มีหมวกวะ อุ๊ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะทำไมคนจริงๆคนนี้เขาไม่มีหมวกไม่ใช่หรอ เอ๊ะเดี๋ยวจอห์นเบคอนเขาไม่มีหมวกไม่ใช่หรอ เดี๋ยวนะ โหไม่เนียนค่ะรูปลักษณ์ก็ดูแล้วผิดพลาดแล้วนะคะโอ้โหอะไรเนี่ย ซ่อนไม่เนียนเลย อยากให้ทุกคนคอมเมนต์มาว่าเดี๋ยวคิดผู้ที่จับเพื่อนบ้านได้เก่งที่สุดนะคะ ไอ้ doppelganger พวกนี้คือซ่อนไม่เนียนจริงๆนะเอาจริง ใครที่เคยเล่นแบบนี้ก็บอกกันด้วยนะเพราะสนุกมากๆว้า อุ๊ยเราจับตัวโคลนได้ตั้งหกตัวเลยเนี่ยโหอะไรเนี่ยแล้วคือ เราได้เกรดเอ โอเคโอเคโอเคมาเล่นอีกครั้งหนึ่งดีกว่ามา รู้สึกว่าสนุกอยู่เนาะ คุณจอห์นเบคอน มามามาเดี๋ยวคิดคิดว่า รอบเนี้ยเรามาลองทำเป็นแบบว่าเอิมแล้วปล่อยทุกคนไปเลยเออ ไม่ checklist อะไรเราจะปล่อยทุกคนไปเลยโอเค ไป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 เราจะปล่อยทุกคนไปเลยช่างมันไม่สน โอเค ปล่อยไปเลยคือเราจะปล่อยไปเลยนะแล้วก็ดูนะว่าตอนท้ายจะโอ้โหตัวปลอมสองตัวโอ้ไม่บายนะปล่อยให้ฆ่ากันได้สนุก ถ้าเหมือนฆาตกรโรคจิตเลยอะ ตัวปลอมหรือเปล่าในฉัน โอ้ ปล่อยไปเลย ผมว่าเราจะไม่โดนฆ่าปิดปากอีกนะอุ๊ยโอเคปล่อยไปเลยค่ะจะคิดว่าคนนี้เนี่ยน่าจะเป็นตัวจริงนะเรนโบว์ โอเคไปไปอุ๊ยทำไมหน้าบึ้งขนาดเนี้ยยิ้มกับผัวหรือเปล่าคะคุณตัวปลอมแน่เลยเนาะ ไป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 ปล่อยไปเลยค่ะไม่สนหรอก ไม่สนหรอกว่าจะโดนฆ่าแต่ปล่อยเขาไปก่อน ไหนดูซิว่าเราจะโดนจับหรือเปล่าอ่าปล่อยไปเลยรู้สึกว่าเหมือนเขากำลังจะเอิมอุ๊ยตัวปลอมใช่ไหมเนี่ยขอตรวจหน่อยดิ น้องเรนโบว์ศูนย์หกศูนย์หนึ่ง แบศูนย์หกศูนย์หนึ่ง มาเช็คกันนะว่าน้องเรนโบว์คนนี้ตัวปลอมหรือตัวจริงเพราะเมื่อกี้เราปล่อยไปแล้วอะ สวัสดีเรนโบว์ป๊อกกี้กำลังพูดตอนนี้ฉันกับอีกคนนึงกำลังอยู่บ้านนะ เราไม่ได้คาดหวังว่าจะโอเคค่ะปล่อยไปได้เลยค่ะ เฮ้ยแต่ว่าฉันจะปล่อยให้เขาเข้าไปโอเคถ้าเกิดใครชอบที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะสำหรับก็อย่าลืมกดกระดิ่งจริงๆเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยวันนี้ก็ต้องขอตัวลาเหมือนแบบจากสวัสดีจ้าว้าวปล่อยไปเลยปล่อยไปเลย ไม่สนค่ะว่าคนไหนจะเป็น doppelganger หรืออะไรอ่ะปล่อยไปเลย